ดูดวงนะคะ แบบภาพรวมสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ช่วงนี้ค่ะสำหรับคนวันเสาร์ที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อ สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ ใจเย็นๆ นิ่งๆ อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ คนวันเสาร์ค่อนข้างคิดวิตกกังวลในเรื่องของเงิน คุณเองก็มีเงินก้อน เพียงแต่ว่าคนวันเสาร์กำลัง manage อยู่ว่า จะลำดับอย่างไรในการใช้จ่าย ตามมาด้วย The World ค่ะ คนวันเสาร์เองอะค่ะ ตอนนี้คุณเองอาจจะคิดว่าอยากจะทำอะไรที่เป็นอาชีพเสริม มีโอกาสที่จะเดินทาง แต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่ไปเที่ยว แต่คุณจะเดินทางไปเพื่อการไปหาอะไรใหม่ ๆ เข้ามา เพื่อทำธุรกิจ โปรเจกต์ใหม่ของคุณ เป็นโอกาสใหม่ของคุณ ที่คุณเองอะคิดพิจารณามาสักพักหนึ่งแล้วว่าอยากทำ ตอนนี้โอกาสมาแล้วทำได้ค่ะ เพราะตัวคุณเองค่ะเป็นเลือดนักสู้นะ พยายามสู้ พยายามขยัน พยายามทำทุกช่องทางเพื่อให้ดีขึ้น สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ คุณไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ขอเพียงแค่คุณได้เริ่มทำแล้วก็สู้นะคะหนึ่งอ่ะมันจะส่งผลดีกับตัวคุณเอง The Emperor ค่ะ ฉะนั้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะ ของคนวันเสาร์ ถ้าอยากจะทำอะไรอะค่ะ ทำแบบเงียบๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำคู่ขนานไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจในการออก มีโอกาสดีๆรออยู่ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ